กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย และกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เปิดเวทีความร่วมมือสู่เส้นทางหลักประกันการศึกษา TCAS หกหก
ความเป็นความร่วมมือระหว่างกันระหว่างทางกสศนะครับกยศนะครับและก็ทางที่ประชุมอธิการบดีและก็ทาง สำนักปลัดกระทรวงอวนะครับเพื่อที่จะ ดำเนินการร่วมกันว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้น้องๆกลุ่มนี้นะสามารถที่จะ มาเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้และได้รับการดูแลจากมหาวิทยาลัยนะครับเพื่อที่จะผลักดันให้เขาจบการศึกษาออกไป ไปเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศได้ครับ
ตรงนี้เราก็อยากที่จะส่งสนับสนุนให้มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยช่วยให้โอกาสนอกจากมีงานทำพิเศษโอกาสมีงานทำแล้วก็กลับมาช่วยเหลือสังคม
ใช่ครับ
ในบทบาทที่ตัวเองเป็นหน้าที่เป็นศิษย์เก่าของตัวมหาวิทยาลัยเองที่จะช่วยให้น้องๆรุ่นถัดไปเนี่ยมีโอกาสที่มากขึ้นเช่นกับตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ
การวางเส้นทางดูแลนักเรียนทุนเสมอภาคของกสศซึ่งเป็นเด็กเยาวชนที่ด้อยโอกาสที่สุด ให้สามารถก้าวผ่านระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานไปสู่มหาวิทยาลัย ต้องอาศัยความร่วมมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ให้ได้รับการพัฒนาและส่งเสริมให้มีความเชี่ยวชาญ ตามสาขาวิชาการหรือวิชาชีพที่ตนถนัดค่ะ